ในตอนนี้ฆาตกรก็ได้เผยตัวตนออกมา ที่แท้คุณย่าของแช็คกี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ เธอได้สลับสมองกับแดฟนี่เพื่อช่วยเหลือชีวิตทุกคนเอาไว้ แอมเบอร์ถูกพวกชาวเมืองไล่ล่า เพราะคิดว่าเธอนั้นคือแม่มด บอกเลยว่าตอนนี้มีแต่ความบันเทิง ปริศนาทุกอย่างเริ่มค่อยๆคลี่คลาย เอาละครับและเรื่องราวในตอนตอนนี้จะเป็นยังไง เตรียมตัวไปรับชมกันได้เลย หลังจากที่แช็คกี้ได้รู้คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ เขาก็เลยค้นหาข้อมูลว่าจะไปเจอเธอที่ไหนได้บ้าง แต่ก่อนหน้านั้นก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เมื่อในตอนที่ velma กำลังเดินไปที่โรงเรียน เธอก็ได้ไปเจอกับศพคุณหมอห้องชันสูตรสองคน ที่นอนตุยอยู่บนแท่นพิธีเรียกวิญญาณ ซึ่งแท่นพิธีนี้ก็เป็นแท่นพิธีที่พวกเธอทำก่อนหน้านี้ และประเด็นคือศพของคุณหมอสองคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ไง ไม่นานหลังจากนั้นพวกตำรวจก็ได้มาลงพื้นที่ สอบปากคำทุกคนที่มีความเกี่ยวข้อง velma ก็พยายามใส่ไฟเอมเบอร์เลยนะ ว่าหล่อนนั่นแหละคือฆาตกร เห็นได้ชัดเลยว่าเบาะแสทุกอย่างนั้นชี้ไปทางเธอ คิดเอาขนาดกล้องวงจรปิดยังถูกเขียนไปดาวห้าแฉก แต่พวกตำรวจก็ยังไม่ยืนยันนะครับ เพราะตอนนี้ต้องรีบให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อน ทางฝั่งพวกประชาชนก็เริ่มไม่พอใจ ว่าทำไมตำรวจเมืองนี้มาทำงานกุ๊กกวยจังเลย มีชายวัยกลางคนถูกสะเดาะเคราะห์ไปตั้งสี่คน แต่ยังหาสาเหตุที่แน่ชัดมาประกาศให้ไม่ได้ ไอ้เมอร์ที่เป็นน้องชายของนายอำเภอค็อกเบิร์นก็ไม่พอใจ พี่ชายกูตุยไปทั้งคนเลยนะเว้ย ช่วยทำงานให้สมกับภาษีที่กูจ่ายไปหน่อย ตอนนี้ผู้ชายวัยกลางคนในเมืองก็เริ่มตื่นตระหนก เพราะกลัวว่าตนเองนั้นจะเป็นรายต่อไป ทางฝั่งตำรวจที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เลยโยนขี้ให้ velma มาเคลียร์แทน และ velma เธอก็ทำได้เป็นอย่างดี เธอสามารถพูดให้ทุกคนนั้นอยู่ในความสงบ แต่คนที่พูดไม่ดีนั่นคือไอ้เฟส มันก็ได้ผีผามมาบอกว่าเรื่องทุกอย่างนั้นเป็นเพราะแม่มด และอยากให้ทุกคนนั้น don't worry ทางฝั่งแดบนี่ที่หนีมาอยู่คนเดียวก็ได้เจอกับแช็กกี้ที่กำลังขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลบ้า เธอที่ไม่อยากเห็นหน้า velma ก็เลยไปกับเขาด้วย แช็กกี้ก็เลยบอกความจริงให้เธอฟัง ว่าฉันไปสืบมาแล้วว่าคุณย่าเอ็ดนาของฉันนั้นยังไม่ตาย และเขาเองที่อยากหายจากการภาพหลอน ก็เลยต้องการที่จะไปเจอเธอ ทาง velma ที่กำลังปั่นจักรยานกลับบ้าน จู่ๆก็เจอกับโซฟีที่มาด้วยการตื่นตระหนก เธอบอกว่าเธอมีเบาะแสสำคัญ ที่อาจจะช่วยไขปริศนาคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นได้ แต่ภาพมาทางเฟสที่กลับบ้านมาก็ต้องตกใจ ที่เห็นว่าพ่อกำลังจ้างคนขายจิวเวลรี่ให้มาถึงบ้าน เพราะว่าเขานั้นอยากได้แหวนที่สวยที่สุดให้กับไดย่าเนื่องจากเพราะช่วงนี้มีแต่คดีฆาตกรรม เขาเลยคิดว่าชีวิตนี้มันสั้น ก็เลยอยากรีบขอไดย่าแต่งงาน ทางเฟสก็เลยบอกว่างั้นมึงก็ตายตอนนี้เลย เพราะเฟสเองนั้นก็ยังไม่อยากมีแม่ใหม่ พ่อก็เลยเข้าไปพูดให้เขานั้นใจเย็นลง และกล่อมให้เฟสมาช่วยเหลือแผนการเซอร์ไพรส์แต่งงานไดย่าได้สำเร็จ ซึ่งจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทาง velma และโซฟี ชีก็ได้บอกกับเธอว่าเมื่อคืนนะฉันทำงานอยู่ที่บ้านใช่ไหม และระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากบ้านแดบนี่ และพอหันไปดูโซฟีก็ได้เห็นกับแอมเบอร์ที่กำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง velma ที่ฟังก็เข้าใจได้ว่า หรือบางทีลินดาและดอนน่าอาจจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว และพวกเธอกำลังปกป้องตัวฆาตกรอยู่ โซฟีก็เลยเสนอให้ velma โพสต์ลงโซเชียลไปเลย ประกาศให้ทุกคนรู้ถึงภัยอันตรายว่าแอมเบอร์จริงๆแล้วมันคือปีศาจ velma ไม่รอช้าก็โพสต์ไปเลยสิครับรออะไร และเพียงไม่นานคนก็มากดไลค์เธอเป็นร้อย และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางแช็กกี้และแดบนี่ที่พอมาถึงโรงพยาบาลบ้าแช็กกี้ก็ไม่รีรอ เขาไปถามพนักงานต้อนรับว่ารู้จักดรแดนดูพีไหม อีกพนักงานที่ได้ยินชื่อก็ถึงกับมีอาการ และตอนนั้นคุณย่าของแช็กกี้ก็ได้โผล่มาจากด้านหลัง และก็ได้ทำให้ทั้งสองคนนั้นสลบไป จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางฝั่ง velma ที่ตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับยอดไลค์ที่พุ่งปืดปาด จังหวะนั้นลินดาและดอนน่าก็ได้พุ่งเข้ามา พร้อมกับแอมเบอร์และแม่ของเธอก็มาเหมือนกัน เนื่องจากโพสต์ที่ velma นั้นใส่ความไปเต็มร้อย จึงทำให้พวกชาวเมืองที่รู้ถึงกับบ้าคลั่ง ดอนน่าก็เลยบอกกับ velma ไปตรงๆ ว่าแอมเบอร์และแม่ของเธอไม่ใช่ฆาตกร เพราะว่าเมื่อคืนทั้งสองคนนั้นอยู่กับพวกฉันทั้งคืน velma ที่ได้รู้ความจริงก็เลยต้องออกไปแก้ต่าง ว่าสิ่งที่เธอโพสต์นั้นไม่ถูกต้องเลยสักนิด ตอนนี้พวกเรามีหลักฐานแล้วว่าแอมเบอร์ไม่ใช่ฆาตกร แต่ถึงจะพูดยังไงพวกชาวเมืองก็ไม่เชื่อ พวกเขาคิดว่า velma อาจจะถูกร่ายมนต์ล้างสมองไปแล้วก็ได้ ไอเมอร์ที่เป็นแกนนำของประชาชน มันก็ได้สั่งให้ผู้ชายนั้นถอดกางเกงออก เพื่อจะไปสแวักแก๊กสองแม่ลูกคู่นั้น รับไม่ได้ขอตัดภาพมาทางแช็คกี้และแดฟนี่ก่อนเลยกัน หลังจากที่ฟื้นมาจากยาสลบก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนก็ได้ถูกนำมาที่ห้องห้องหนึ่ง ดรพาดูก็ได้ถามกับแช็คกี้ว่า นี่นายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่ แดฟนี่ก็เลยอธิบายให้ฟัง ว่าเขาค้นหาจากรายชื่อสมาชิกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้า คุณย่าก็เลยถามว่าจะตามหาฉันทำไม แต่ทางแช็คกี้ก็เริ่มเล่นตัวแล้วนะครับ เขาจะไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้น จนกว่าคุณย่าจะบอกว่าทำไม ย่าต้องอยู่อย่างลับๆมา สามสิบ ปีด้วย ซึ่งทางดรพดูก็บอกอะไรมากไม่ได้ เพราะตอนนี้ทางกองทัพก็ยังไล่ล่าเธออยู่ ย่าก็เลยพาไปดูห้องทำงานของเธอ ที่เป็นศูนย์รวมนักวิทยาศาสตร์หัวกะทิอยู่มากมาย เพื่อพัฒนาโครงการสกูปปี้ให้เจ๋งมากขึ้น ทั้งสองคนที่ได้เห็นก็รู้สึกอึ้งเป็นอย่างมาก พูดอะไรไม่ออกเลยจังหวะนี้ ทางฝั่ง velma ก็ได้ไปขอร้องกับเฟสว่าช่วยใช้อำนาจเงินที่พ่อและนายมี ไปจ้างมาเฟียมาสยบชาวเมืองที่กำลังคลั่งหน่อย เฟสที่ได้โอกาสก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับ velma ว่าถ้าอยากให้ฉันช่วยมันก็ต้องมีค่าตอบแทน เธอจะต้องมาช่วยเลือกแหวนที่เหมาะกับแม่เธอให้หน่อย velma ที่ได้ยินก็ถึงกับตกใจ เอานี่แม่ฉันกำลังจะถูกขอแต่งงานอย่างนั้นหรอ velma ไม่มีทางเลือกก็เลยตกลงช่วยเฟรด เธอกับโซฟีก็เลยไปที่อพาร์ตเมนต์แม่ เพื่อจะลองไปวัดวัดดูว่าแหวนของเธอนั้นมันไซส์ไหนกัน ตัดภาพไปทางฝั่งแช็กกี้ ที่ตอนนี้คุณย่าก็ได้สาธิตโปรเจกต์สกูบี้ขั้นสุดยอดให้ดู ว่ามันสามารถสับเปลี่ยนสมองได้ภายในพริบตา ซึ่งสมองที่ถูกแช่อยู่ในโหลก็มีเป็นร้อยเลยนะครับที่นี่ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมย่าต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับ และที่สำคัญคือสมองพวกนี้นั้นกำลังจะตาย ทางฝั่งเอมเบอร์ตอนนี้ชาวเมืองก็จับเธอมาขึงเอาไว้ และเตรียมกำลังจะเผาเธอส่งให้ไปเกิดใหม่ จังหวะนั้นพวก velma ก็ได้มาถึงพอดี เธอก็พยายามบอกกับทุกคนว่าแอมเบอร์ไม่ใช่แม่มด ซึ่งไอเมอร์ที่รู้อยู่แล้วก็เลยเข้ามาบอกความจริง ที่ฉันพยายามปลุกปั่นทุกคนก็เพราะอยากได้คะแนนเสียง แต่ตอนนี้ทุกคนคลั่งเกินจะควบคุมมาก ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพวกมันจะเผาจริงๆ ในวินาทีที่แอมเบอร์นั้นกำลังจะถูกสะเดาะเคราะห์ไดย่าและพ่อของเฟรดก็ได้โผล่มาพร้อมกับปืนลูกซอง พร้อมขู่กับพวกชาวเมืองว่าให้ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ แต่พวกชาวเมืองก็ได้บอกว่ากระบอกเดียวจะมาสู้อะไรกันหลายกระบอก ไอวิลเลียมก็เลยรีบเก็บปืนอย่างไว ไอเมอร์ที่พยายามจะแก้ไขก็เลยขึ้นไปบอกกับทุกคนว่านี่มันไม่ใช่ความผิดของเอมเบอร์ เรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะโพสต์โพสต์เดียวที่ทำให้พวกเราเข้าใจผิดกันไปหมด เมื่อพูดอย่างนี้ velma ก็เลยถูกจับเป็นแพะแทน ทางนายย่าที่เห็นก็เลยพยายามติดต่อไปหาอามานเพื่อจะให้เขามาช่วย แต่อามานก็กำลังผิดใจกับโซฟีอยู่ในบ้านนะครับไม่สะดวกออกมา velma ก็เลยตะโกนบอกกับเฟรดว่าให้พ่อนายจ่ายเงินให้คนพวกนี้ดิ รวยซะอย่างไม่ใช่เหรอแค่นี้น่าจะเจ็บจิบซึ่งตอนแรกพ่อเฟรดก็ลังเลนะครับ ทางไดย่าที่เห็นอย่างนั้นก็เลยเข้าไปดราม่าพูดกดดันเรื่องแต่งงานให้วิลเลียมนั้นจ่ายเงิน แต่จังหวะนั้นพวกชาวเมืองก็เริ่มจุดไฟแล้ว แม่ที่ไม่อยากรอก็เลยเข้าไปชุลมุน และสุดท้ายเธอก็ถูกจับมัดไปอีกคน ทางแดฟนี่ที่รู้ว่าเพื่อนของเธอนั้นกำลังจะตาย เธอก็เลยถามคุณย่าว่ามีวิธีไหนพอจะช่วยได้บ้าง เอ็ดนาก็บอกว่าพอมี แค่นำสมองมาเปลี่ยนสารละลายในขวดโดยเร็วที่สุดแช็คกี้ที่ได้ฟังก็บอกว่าเรื่องแค่นี้เองง่ายจะตายจะเอามาพูดทำให้เรากลัวทำไมดรเอ็ดนาก็เลยย้ำกฎสำคัญว่าถ้าใครเข้ามาที่นี่แล้วจะไม่มีทางออกไปไหนได้อีกถึงจะเป็นหลานในไส้ของกูเองก็ตามแช็คกี้ก็รู้สึกโมโหย่านะครับทำไมถึงคิดว่างานสำคัญกับครอบครัวกันเชียวซึ่งภาพก็ได้ตัดมาทาง velma อีกครั้งตอนนั้นเธอก็ได้มีไอเดียอะไรบางอย่างในการไป upsize พวกคนที่ตายไปและพอได้ทุกคนเห็นว่าฆาตกรจะเล็งเหยื่อคนที่เป้าใหญ่เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่น้อยๆก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะสุดท้ายพวกชาวเมืองก็ยอมเลิกลาและแยกย้ายกันกลับบ้านโดยสวัสดิภาพซึ่งแผนที่แดฟนี่คิดออกก่อนหน้านี้ก็คือจะให้คุณย่าเข้ามาอยู่ในร่างของเธอและเหมือนคุณย่าเองก็จะไม่ปฏิเสธอะไรกลับมาเป็นสาวอีกครั้งก็แจ๋วดีเหมือนกันนะต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งที่ตอนนี้บาทหลวงกำลังไลฟ์สดให้ความรู้เรื่องศาสนาและเดาไม่น่ายากมันก็ถูกสะเดาะเคราะห์ไปไกลเอาละครับใครคือฆาตกรกันแน่ปริศนาเรื่องนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้วสิวันต่อมาแช็กกี้ก็ได้พาคุณย่ามาหา velma และเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เธอฟังตอนนี้สมองของย่าอยู่ในร่างของแดฟนี่ซึ่ง velma ที่ได้ฟังตอนแรกก็ตกใจนะครับเพราะรู้สึกเป็นห่วงแดฟนี่แฟนของตัวเองอยู่แต่สักพักเธอก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะข้างหน้าของเธอคือนักวิทยาศาสตร์รุ่นบุกเบิกแช็คกี้ก็ได้บอกให้เธอหยุดคิดเรื่องอื่นก่อนเพราะตอนนี้พวกเราต้องช่วยเพื่อนๆที่อยู่ในโหลจังหวะนั้นไบร์ทก็ได้เดินเข้ามาเพราะรู้สึกเป็นห่วงลูกว่าหายไปไหนมาตั้งนานและพอดรเอ็ดนาเห็นกับลูกสาวของตนเองเธอก็รู้สึกคิดถึงนะครับเพราะไม่ได้เจอกันมาตั้งยี่สิบปีแล้วเธออยากจะเข้าไปกอดจนแทบขาดใจแต่เธอก็รู้ตัวดีว่าตอนนี้เธออยู่ในสถานะอะไรทางฝั่งแดฟนี่ตอนนี้ก็มีใครมายกเธอไปไหนก็ไม่รู้เธอก็พยายามบอกนะว่าเธอคือแขก วี ไอ พี ของดรเอ็ดนาแต่หมอนี่ก็ไม่สนใจเลยมันก็ได้ยกเธอมาวางเอาไว้กับหนูและดูทรงก็น่าจะเกิดเรื่องบรรลัยขึ้นแน่นอนกลับมาทางพวกแช็กกี้ตอนนี้คุณย่าก็ได้ปรุงสารขึ้นมาใหม่พวกบรรดาเพื่อนๆที่อยู่ในโหลก็พร้อมแล้วแต่ในจังหวะที่กำลังจะเริ่มแผนการอีแอมเบอร์ก็ดันโผล่มาซะก่อนแอมเบอร์ก็รู้สึกได้นะครับว่าตรงหน้าของเธอไม่ใช่แดฟนี่เหมือนว่าเธอจะมี sense อะไรบางอย่างบ่งบอกมาดรเอ็ดนาที่รู้อย่างนั้นก็เลยไม่รอช้าจัดการฉีดยาสลบให้เธอหลับไปซะเลยจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางเฟรดที่เขาก็ได้มาหาบาทหลวงที่โบสถ์เฟรดได้เดินเข้าไปในห้องสารภาพบาปแต่ก็ไม่เจอใครเลยและจังหวะนั้นก็มีใครก็ไม่รู้เข้ามาคุยกับบาทหลวงเธอก็ได้เล่าบาปที่เธอได้ก่อลงไปเฟรดที่เห็นว่าเขาน่าจะคุยกับเธอได้ก็เลยสวมรอยเป็นบาทหลวงซะเองแม่งเลยทั้งสองคนก็คุยกันถูกคอมากๆจนเธอได้ขอเบอร์กับเฟรดตอนแรกเฟรดก็แปลกใจนะว่าเธอจะเอาเบอร์บาทหลวงไปทำอะไรแต่สุดท้ายก็ให้ไปอยู่ดีเฟรดก็ได้ถามอายุเธอนะครับว่าเธออายุเท่าไหร่แต่เหมือนว่าพอได้เบอร์เสร็จเธอก็จะไปซะแล้วเขาสงสัยมากๆว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาทางพวกแดฟนี่ที่ตอนนี้กำลังวุ่นวายกันอยู่เลยดูเหมือนว่า velma ดันไปเติมกลูตามินเยอะเกินไปนั่นก็เลยทำให้สารที่ปรุงมานั้นเกิดใช้ไม่ได้และที่สำคัญเลยกลูตามินขวดนี้ก็เป็นขวดสุดท้ายถ้าจะทำใหม่ก็ต้องรอเวลาตั้งหนึ่งสัปดาห์ดรเอ็ดนาก็ได้บอกว่าตอนที่ฉันทำงานอยู่ที่ฐานทัพฉันเคยทำสารนี้เก็บเอาไว้อยู่และถ้าโชคดีตอนนี้มันก็ยังอยู่เหมือนกันและคนที่จะต้องไปเอาก็คือ velma และบอกเลยว่าถ้างานนี้พลาดถูกจับได้สถานที่เดิมที่ต้องไปก็คือคุกเมื่อ velma ได้รับภารกิจเธอก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้านและในจังหวะนั้นก็ได้สวนทางกับเฟรดค่อยพอดีมันก็ได้เข้ามาขอความแนะนำจาก velma ว่าเมื่อกี้ฉันได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่สุดพิเศษมาและฉันเองก็อยากไปออกเดทกับเธอ velma ก็เลยตอบกลับไปว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีเวลามึงหาทางช่วยตัวเองก่อนแล้วกันนะจากนั้น velma ก็ได้มาคุยกับพ่อเกี่ยวกับเรื่องความฝันในอนาคตเธอคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นจริงแน่นอนก็เลยให้พ่อช่วยเรื่องพาเข้ากองทัพซึ่งพอเธอได้ยินก็จัดให้ตามคำขอและจากนั้นก็ได้พา velma ขับรถมาที่กองทัพซึ่งก่อนจะเข้าไปพวกทหารก็ได้เข้ามาลุมล้อมกันเต็มเลยนะเพราะพวกเขาได้เห็นว่าเฟสนั้นแอบตามมาด้วยเอาล่ะสุดท้ายสองคนนี้ก็ถูกเกณฑ์เข้ามาเป็นคนของกองทัพอามานก็ได้แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนสนิทของเขาที่ก็จะมีชื่อว่าดอนและคนคนนี้แหละคือไม้ตายของ velma ที่จะทำให้เธอบรรลุภารกิจครั้งนี้ไปได้ทางฝั่งพวกแช็คกี้ในระหว่างที่รอพวกโลล่าก็เลยอยากทำตามความฝันเพราะถ้าเกิด velma ทำภารกิจครั้งนี้ไม่สำเร็จพวกเธอก็เตรียมเดทหาได้เลยโดยความฝันที่ว่าคือวงดนตรีแต่ประเด็นคือพวกหล่อนจะเล่นได้ไงแล้วไม่มีแขนดรเอ็ดนาก็เลยสร้างสิ่งประดิษฐ์ของเธอขึ้นมาให้คอมพิวเตอร์เชื่อมโยงกับส่วนประสาททีนี้มีแค่สมองก็สามารถเล่นดนตรีได้แล้วทางใบผู้อำนวยการเห็นแดบนี่ร่างนี้เธอก็รู้สึกขนลุกนะครับเพราะมองดูเหมือนแม่ของเธอเลยดรเอ็ดนาก็เลยถือโอกาสถามและคุณรักแม่ของคุณไหมซึ่งไบก็บอกว่าใช่ฉันรักเธอแต่ฉันไม่รู้สึกเคารพเธอเลยแม้แต่นิดเพราะเธอไม่เคยให้ความสำคัญกับครอบครัวเอาแต่ทำงานวิทยาศาสตร์อะไรก็ไม่รู้ดรเอ็ดนาที่อยู่ในร่างของแดบนี่ก็เริ่มทนไม่ไหวจึงเริ่มแสดงคำพูดหยาบคายออกมาทางฝั่งพวก velma หลังจากเข้ามาในฐานทัพไอดอนก็เลยพาไปดูขีปนาวุธข้ามประเทศในระหว่างนั่งรถ velma ก็พยายามดูแผนที่ไปด้วยไอเฟรดที่สงสัยก็เลยถามว่าน่าอะไรเธอก็เลยเล่าความจริงให้เขาฟังทุกอย่างเพื่อให้มาช่วยแผนการในครั้งนี้ด้วยตัดภาพมาทางแดบนี่กันบ้างที่ตอนนี้ไอ้หนูที่อยู่ในตู้ก็ถูกแมลงสาบกินไปเรียบร้อยแถมแมลงสาบพวกนี้มันยังกวนตีนชูนิ้วกลางเยาะเย้ยเธอกันยกใหญ่แดบนี่ที่เห็นก็เริ่มทนไม่ไหวกระเทาะตู้จนแตกแหลกลานไปหมดตอนแรกก็คิดว่าแมลงสาบพวกนี้มีแค่ไม่กี่ตัวแต่ทำไปทำมาแม่งมีเป็นร้อยและแล้วไอ้แมลงสาบพวกนั้นก็ได้เข้ามาโจมตีเธอเป็นตายยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันทางฝั่งพวก velma หลังจากที่ดอนพามาดูขีปนาวุธมันก็ได้พูดอวยอาวุธของตัวเองใหญ่เลยนะว่าเจ๋งอย่างนั้นเจ๋งอย่างนี้แต่ที่พิเรนคือมันเอาค้อนไปเคาะทำไมและพูดยังไม่ทันไรเรื่องพิเรนก็ได้เกิดขึ้นคือขีปนาวุธมันก็ได้ทำงานอัตโนมัติและที่ซวยซ้ำซวยซ้อนไปกว่านั้นคืออนายพลมาดันลืมคีย์การ์ดที่ใช้ระงับเอาไว้ตอนนี้ทุกคนก็เลยรีบวิ่งออกจากที่นี่ยกเว้นแต่ velma ที่อาศัยจังหวะนั้นไปตามแผนที่ที่ดรเอ็ดนาบอกซึ่งเฟสก็ได้ตามเธอมาเหมือนกันพวกเขาก็ได้เข้าไปในห้องห้องหนึ่งและพากันแอบดูผ่านช่องแอร์จนได้เห็นว่าตอนนี้กองทัพได้กลับมา run โปรเจกต์สกูบี้อีกครั้งแต่ในระหว่างที่กำลังแอบดูอย่างเพลินๆโทรศัพท์ไอเฟสมันก็เกิดดังขึ้นจนทำให้ถูกจับได้ในที่สุดตอนนี้พวกแช็กกี้ก็ได้รับข่าวร้าย velma ไม่สามารถนำกลูตามีนกลับไปให้ได้และเมื่อคุณย่าอยู่ร่างแดบนี่นานๆเธอก็เริ่มเห็นอะไรหลายอย่างจนเธอเริ่มรู้สึกตัวว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่เห็นแก่ตัวจริงๆเธอมีกลูตามีนมากพอที่จะสามารถช่วยพวกสมองได้แต่ที่เธอให้ velma กลับไปที่ฐานทัพอีกครั้งก็เพื่อดูว่าโปรเจกต์สคูปี้ดูถูกกลับมาเปิดใช้งานหรือเปล่าก่อนจะถูกจับ velma ก็ได้ถามกับนายพลดอนเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์สกูบี้แต่นายพลดอนก็บอกว่าโปรเจกต์สกูปี้ดูอะไรนี่เธอหลอนไปแล้วใช่ไหมลองมองไปดูอีกครั้งดิเพื่อความแน่ใจ และพอ velma ขึ้นไปดูใหม่ก็พบว่าห้องนั้นไม่ใช่ห้องทดลองของโปรเจกต์สคูปี้ดูจริงๆพวก velma จะต้องไปเข้าคุกแต่นายพลก็ได้มีข้อเสนอคือให้เฟรดไปแจ้งกับพวกนักข่าวว่าตัวมันเองนั่นแหละที่พลาดไปยิงขีปนาวุธเล่นส่วน velma ก็ต้องไปออกบูธเชิญชวนให้เด็กยุคใหม่มาสมัครเป็นทหารมากขึ้นซึ่งหลังจากนั้นดรเอ็ดนาก็ได้มาขอโทษ velma ที่หลอกใช้เธอโดยที่ไม่ยอมบอกก่อนคุณย่าก็ได้มอบส่วนผสมให้กับ velma เพื่อนำไปใช้ช่วยเพื่อนๆที่อยู่ในโหลสุดท้ายพวกโลล่าแบนด้าและก็ถูกช่วยเอาไว้ได้กลางดึกคืนนั้นแช็คกี้ก็ได้ขับรถมาส่งคุณย่าแต่พอมาถึงก็ได้มีคนมาบอกข่าวร้ายว่าสมองของเดฟนี่น่าหายไปเอาละเรื่องนี้มันชักจะไปกันใหญ่แล้วในระหว่างที่เฟรดกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวจู่ๆสาวที่เขาให้เบอร์ไปก็โทรเข้ามาเธอก็ได้ขอให้เฟรดนั้นเปิดลำโพงและเธอก็ได้บอกกับทุกคนที่ฟังอยู่ว่าฉันนี่แหละคือฆาตกรและฉันจะทำต่อไปจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการจากนั้นศพของบาทหลวงก็ได้ตกลงมาสร้างความแตกตื่นให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมากและผลสรุปสุดท้ายคนที่ได้เป็นนายอำเภอคนต่อไปก็เคยเมอน้องชายของนายอำเภอคอกเบิร์นนี่เองและผมก็จะขอตัดจบตอนนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์ให้รัวๆหน่อยเดี๋ยวมาต่อให้เร็วๆเลยก็คิดเห็นยังไงกับตอนนี้ก็สามารถพูดคุยกันในช่องแชทได้เลยนะครับและใครที่อยาก support ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้ทุกคนคิดว่าฆาตกรจะเป็นใครผู้หญิงที่พอเป็นไปได้มีใครได้บ้างเหลือแค่สี่ตอนก็รู้เรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาต่อให้จบไวๆเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ